รวมมือถือ ห้าจี ที่วางขายแล้วในประเทศไทย อัปเดตเดือนเมษายนนี้จะมีรุ่นไหนจากแบรนด์ใดกันบ้างนั้น ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ เริ่มต้นกันด้วยโทรศัพท์มือถือที่เรียกได้ว่าขายดีตั้งแต่วันที่เปิดให้พรีออเดอร์วันแรกกันเลยทีเดียวนะคะ กับ Poco เอฟ สาม ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Poco เอฟ สาม นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือ ห้าจี สเปคแรงที่มากับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ซึ่งเป็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ โดยจะมาพร้อมกับแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ขนาด หก และ แปด กิกะไบต์ บวกรอมมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ บนการดีไซน์จอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าแบบ Dot Display อี โฟร์ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ซึ่งรองรับค่า Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมค่า Touch Sampling Rate ระดับ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ และยังมีลำโพงคู่ระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วยนะคะ ซึ่งในด้านของแบตเตอรี่นะคะ จะมีความจุ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และกล้องหลังนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ได้แก่กล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลค่ะ รุ่นที่สองนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Oppo ค่ะ กับ Oppo เอ เจ็ดสิบสี่ ห้าจี ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Oppo เอ เจ็ดสิบสี่ ห้าจี นะคะ ถือเป็นมือถือ ห้าจี รุ่นแรกของตระกูล A Series ค่ะ ที่วางจำหน่ายในประเทศไทย โดยมากับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon สี่แปดศูนย์ ห้าจี จับคู่กับแรม หก กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ บนการดีไซน์ระดับพรีเมียมด้วยหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Hyper Color แบบไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว รองรับค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมตัวเครื่องแบบเงางาม โดย Oppo เอ เจ็ดสิบสี่ ห้าจี นะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัวค่ะ โดยกล้องตัวหลักนั้นมีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง monochrome ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะจะมีความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล โดยมีแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ โดย Oppo เอ เจ็ดสิบสี่ ห้าจี นะคะ มี สอง สีให้เลือกค่ะ ได้แก่ Space Silver และ Fluid Black รุ่นที่ สาม นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือ ห้าจี จากแบรนด์ vivo ค่ะ กับ vivo วาย เจ็ดสิบสอง ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ Y Series นะคะ ที่สามารถรองรับเครือข่าย ห้าจี ได้ค่ะ โดยมาพร้อมกับหน้าจอดีไซน์ไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าแบบ Halo Full View Display ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus โดยสเปคภายในจะมาพร้อม ซี พี ยู Dimensity เจ็ดร้อย ความเร็วสูงสุด สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ บวกแรมขนาด แปด กิกะไบต์ และรอมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วนระบบปฏิบัติการนะคะ จะมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Funtouch โอ เอส สิบเอ็ด บนพื้นฐาน Android สิบเอ็ด ในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลังทั้งหมด สาม เลนส์ค่ะ โดยเลนส์หลักนั้นมีความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และเลนส์ Super Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ Super Macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะมีความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ รุ่นที่ สี่ นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Samsung ค่ะ กับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาร์ทโฟน A Series จากทาง Samsung รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้านหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ โดยเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล พร้อมค่า Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ในส่วนของสเปคภายในนะคะ มาพร้อม ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ หน่วยประมวลผลกราฟิก จี พี ยู Adreno หกหนึ่งเก้า แรมรุ่นนี้นะคะจะมีมาให้ แปด กิกะไบต์ค่ะ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และหน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โดยในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้อง Super เอ ไอ Camera Pro Plus ที่จัดหนักมาให้ถึง สี่ เลนส์ด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยกล้องหลักเลนส์ wide นะคะ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Camera ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลค่ะ โดยในด้านของแบตเตอรี่นะคะ จะมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีลำโพงสตูดิโอที่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วยค่ะ โทรศัพท์มือถือรุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Oppo ค่ะ กับ Oppo Find เอ็กซ์ สาม Pro ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Oppo Find เอ็กซ์ สาม Pro ห้าจี นะคะ สมาร์ทโฟน flagship ที่สุดแห่งพันล้านสีค่ะ ที่มาพร้อมกับสโลแกน Awaken Color ปลุกพลังแห่งสีสันทั้งกล้องและหน้าจอนะคะ โดยมาพร้อมหน้าจอแบบ AMOLED กว้าง หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดแบบ Quad เอช ดี Plus รองรับสีแบบ สิบ บิต และมีเทคโนโลยี True Adaptive หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะคะ ในส่วนของสเปคภายในค่ะ ประกอบด้วย ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด และ จี พี ยู Adreno หกหกศูนย์ แรมในรุ่นนี้มีมาให้ถึง สิบสอง กิกะไบต์เลยทีเดียวค่ะ กับเทคโนโลยีแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และพื้นที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง โดยในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง สี่ เลนส์ เลนส์หลักเลนส์ wide นะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก และเลนส์ Ultra Wide มุมมอง หนึ่งร้อยสิบ องศา ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ส่วนอีกเลนส์นะคะ เป็นเลนส์ หกสิบ เอ็กซ์ Micro Lens ค่ะ ซึ่งมีความละเอียด สาม พิกเซล กำลังขยาย หกสิบ เท่า และสุดท้ายเลนส์ telephoto นะคะ ซึ่งมีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล สามารถซูมภาพ ห้า เท่าแบบ Hybrid Optical Zoom กับซูมปกติ ยี่สิบ เท่า ส่วนกล้องหน้านั้นมีความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก และพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ส่วนระบบปฏิบัติการนะคะ จะมาพร้อม Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดสอง บนพื้นฐาน Android สิบเอ็ด ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือโทรศัพท์มือถือ ห้าจี ที่พร้อมวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว ซึ่งอัปเดตในเดือนเมษายนนี้ค่ะ หากเพื่อนๆสนใจรุ่นไหน อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนซื้อกันด้วยนะคะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ